เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
8:08 น.ทั่วโลกติดโควิด -19 กว่า 47,827,815 ราย เพิ่มขึ้น 473,934 ราย สหรัฐป่วยอีกกว่า 9.2 หมื่นสะสม 9.6 ล้าน อินเดียป่วยพุ่งแตะ 8.3 ล้าน เมียนมาป่วยเพิ่มอีกกว่า 1,197 ราย สะสมทะลุกว่า 55,000 รายแล้ว 8:20 น.นายกรัฐมนตรีเตรียมประชุม BOI ก่อนให้การต้อนรับหารือรัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีในโอกาสเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ 8:36 น.เอกชนเผยโรงงานยางต่างประเทศย้ายฐานการผลิตเข้าประเทศไทยใช้วัตถุดิบในประเทศดันราคาให้เกษตรกรใช้บิ๊กดาต้าวางแผนการผลิตเพื่อราคาที่มีเสถียรภาพ ล่าสุด 8:49 น.ฝ่ายปกครองและตำรวจพัทยาบุกรวบเฒ่าชาวนอร์เวย์วัย 87 ปีหื่นเผยคลิปลามกอนาจารเด็กผ่านสื่อออนไลน์เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup